สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวปัตตาเลี่ยนไร้สาย VGR รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับรหัส V-026 นะครับเป็นมอเตอร์ high speed 9,000 รอบแล้วนะครับ นี่สำหรับใครมองหาปัตตาเลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นทรงไล่ fade นะครับ นี่เลยนะครับ มองตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูชัดๆแจ่มๆนะครับ ว่ารุ่นนี้นะครับเขาอัปเดตอะไรมาบ้างครับ นี่เลยนะครับ นี่ด้านในจะเป็นเซตแบบนี้นะครับ ก็ยังมีน้ำมันนะครับ น้ำมันนะครับเขา up size จากขวดเล็กเป็นขวด 30 ml แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ต่อมานะครับ แปรงไซส์เล็กนะครับเขาก็ up เป็นนี่เลยแปรงใหญ่ๆ แปรง fade แบบนี้นะครับ เอาไว้ปัดงาน fade นะครับ จบๆนะครับ สายชาร์จตัวนี้ผมชอบมากนะครับ สายชาร์จ VGR นะครับ เพราะว่าปกติก็จะเป็นสายธรรมดาใช่ไหมอันนี้คือจะเป็นสายถักนะครับ คือสายถักมันได้ความแข็งแรงนะครับ เวลาเราเผลอกระชากเนี้ย มันจะไม่ขาดง่าย มันจะทนมากนะครับตัวนี้นะ เนี่ย เหมือนสายโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆนะก็เป็นสายถักแบบนี้กันหมดนะครับเนี่ย ก็ถือว่าเขาอัปเดตมาดีมากนะครับ ปลายสายเหมือนเดิมนะครับ จบปัญหาเป็น Type C นะครับ คือเมื่อก่อนนะครับ มันจะเป็นสายของใครของมันนะครับ เสียบสายผิดนะครับ บอร์ดไหม้บอร์ดช็อตนะครับ อันเนี้ยไม่ผิดละ ด้านไหนก็ได้นะครับ Type C นะครับ จบๆนะครับ ตัดปัญหาไปเลยนะครับ และอันต่อมานะครับ ฟันรองนะครับ ฟันรองตัวนี้นะครับ จะมีให้ 6 เบอร์นะครับ แต่นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ เบอร์ 1ของเขานะครับ จะขนาด 1.5 มิลนะครับ ถ้าเทียบกับเบอร์ทั่วไปนะครับ ก็เป็นเบอร์ 0.5 นะครับ เบอร์ต่อมาเป็นเบอร์ 1นะครับ เอ้ย เบอร์ 2 ก็จะเท่ากับเบอร์ 1 ทั่วไปนะครับ ก็เป็น 3 มิลนะครับตัวนี้นะ เบอร์ 3 นะครับ เบอร์ 3 ก็จะเป็น 4.5 มิล ถ้าเทียบกับปัตตาเลี่ยนทั่วไปก็จะเป็นเบอร์ 1.5 นะครับผม เนี่ย มันก็จะไล่ขึ้นไปเป็นเบอร์ 3 เบอร์ 4 อะไรไปนะครับผม เบอร์ 6 นะครับ เบอร์ 6 ก็จะเป็นเบอร์ 4 ของรุ่นมาตรฐานทั่วไปนะครับ มันจะสับสนตรงนี้นิดนึงนะครับ หรือถ้าใครมีฟันรองที่ใช้เป็นประจำอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันฟันขนาดมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ มาดูรูปทรงนะครับ เดี๋ยวให้ดูทั้งสองสีนะครับ เริ่มสีเหลืองก่อนนะครับนี่ นะครับ รูปทรงจะเรียวๆแบบนี้นะ ผมชอบมันเรียวดี เวลาจับเงี้ย จับแล้วมันเต็มมือนะครับ มันไม่อ้วนเกินนะครับ บางอันนี่อ้วนมันจับไม่เต็มมือ มันจะหลุดมือได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะไล่เฉดนะครับ สีดำมาเหลืองนะครับมีเลยนะครับ มาดูสีแดงนะครับ สีแดงก็จะได้ไล่จากดำมาแดงนะครับ ตัวนี้นะ มาดูในส่วนของวัสดุดีกว่านะครับ เดี๋ยวเก็บก่อน วัสดุของรุ่นนี้นะครับ ผมฝาบนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกทั้งหมดนะครับ แต่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น body อลูมิเนียมแล้วนะครับ ผมจะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ การโยกนะครับ ไม่ต้องกลัวหักนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ฟันนะครับเป็นฟัน DLC นะครับเป็นฟันเฟดแบบมีร่องนะครับใครที่สายเฟดนะครับแนะนำเลยนะครับฟันบนนะครับยังคงเหมือนเดิมคือเซรามิกนะครับเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆเขาจะเป็นเซรามิกหมดแล้วนะครับฟันบนนะครับ มันก็ได้ความลื่นความเงียบนะครับผมตัวนี้นะการโยกนะครับเดี๋ยวโยกให้ฟังนะครับนี่แบบล็อกระดับแบบนี้นะครับโยกได้สุดแบบนี้เลยตรงๆนะครับ นี่รูชาร์จอยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับ 2,500 มิลลิแอมป์นะครับใช้เวลาชาร์จนะครับ 2.5 ชั่วโมงใช้งานต่อเนื่องได้150 นาทีนะครับจบๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับว่ามอเตอร์ 9,000 รอบนะครับมันจะดังแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงแบบไม่เทียบก่อน อันนี้คือมอเตอร์ 9,000 รอบนะครับเดี๋ยวจะมาเทียบอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่รุ่นว่าเสียงเงียบคอนี่ดูด้านหลังก็พอนะครับเนี่ย ที่เขาบอกว่าเงียบนะครับอันนี้คือ 7,000 รอบ แล้วมาฟังเสียง 9,000 รอบ นะครับต่างกันไม่เยอะนะครับ เสียงไม่ถือว่าหนวกหูนะครับ 9,000 รอบนะครับถือว่าเสียงกำลังโอเคนะครับตัวนี้นะ น้ำหนักนะครับใครที่ไม่ชอบหนักนะครับใครที่ใช้แบบ เบาๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่คุ้นชินมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับแต่ไม่หนักถึงกับรุ่นมีสายนะครับอันนี้คือแบบกลางๆนะครับผม นี่ให้ดูอีกรอบนะครับนี่ดูหน้าจอนะครับมีหน้าจอแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่กับแสดงรอบมอเตอร์นะครับเป็นจอ LED นะครับ นี่แบบนี้เห็นไหมฮะ มีให้เลือก2สีนี้นะครับใครสนใจนะครับตะกร้าล่างคลิปนี้นะครับผมฝากกดด้วยนะครับขอบคุณครับ